โอเคครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม Peach Eternal อีกครั้งกันด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยกันพลาที่ผมจะนำมารีวิวก็คือ High Grade Plutine Gundam ก็ต่อเนื่องจากตัว Double O Diver Arc เลยนะครับ เพราะว่ามันออกมาพร้อมกันนั่นเองนะทีนี้ก็เป็นคิวของเจ้า Plutine Gundam นั่นเองนะครับสารภาพตามตรงนะครับ ตอนผมเห็นชื่อมันครั้งแรกช่วงที่เขาเปิดพรีกันเนี่ย ผมอ่านชื่อมันว่า ปูตินกันดั้มนะครับผมแบบว้าวฮิโรโตะได้แรงบันดาลใจมาโมกันพลาตัวนี้จาก ท่านปูตินเหรอเนี่ยมันต้องแบบโหดสุดรัสเซียแน่นอนเลย แต่พอมันปรากฏตัวใน Anime เนี่ยตัวละครในเรื่องนะครับเขาก็อ่านว่า Plutine Gundam แทนนะครับฉะนั้นเนี่ยชื่อของมันจริงๆจะอ่านว่า Plutine Gundam นะครับผมแล้วก็อีกเรื่องที่ผมแปลกใจเนี่ยคือเจ้า Plutine Gundam นะครับมันขายหมดได้เร็วยิ่งกว่าตัว Diver Arc อีกนะคือแบบ หลายๆร้านที่ผมไปสอบถามมาเนี่ย เกลี้ยงกันหมดแล้วนะครับผมว่าเหตุผลหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า เจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันมีฉากต่อสู้ค่อนข้าง โดดเด่นในการ์ตูนนะครับผมคนก็แบบ เหมือนเห็นแล้วชอบเห็นแล้วอินก็เลยมาหาซื้อกันจนมันเกลี้ยงเลยนั่นเอง อ่ะเกริ่นกันพอประมาณนะครับเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่าว่าเจ้า Plutine Gundam ตัวนี้เนี่ยพอเสร็จแล้วมันจะสวยขนาดไหน ไปชมกันเลยนะครับ โอเคผมก็ประกอบเจ้า Plutine Gundam เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าเจ้าหุ่นตัวนี้เนี่ยมันมีลูกเล่นในการ มีเป็นคอกันดั้มเป็นตัวแกนกลางนะครับผมฉะนั้นเนี่ยผมจะ รีวิวด้วยร่างคอกันดั้มก่อนแล้วค่อยติดตั้งพลูโตอาร์เมอร์เข้าไปนะครับการประกอบเจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าประกอบได้ค่อนข้างง่ายมากเลยนะครับเหมือนกับตัวก่อนๆที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะแล้วก็ ความพิเศษอีกอย่างนะครับก็คือนี่เป็น ecopla นั่นเองหรือเรียกง่ายๆเนี่ยก็คือกันพลาที่ทำจากพลาสติกรีไซเคิลลดโลกร้อนนะครับผมเอาจริงนี่น่าจะเป็น ecopla ตัวแรกของผมเลยนะครับ เอ๊ะหรือว่าตัวเก่าๆที่เคยรีวิวไปเนี่ยบางตัวมันเป็น ecopla ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยว ต้องไปไล่ดูข้างๆกล่องดูนะครับว่ามันใช่หรือเปล่าและมันก็ยังมีปัญหาแบบเดิมเลยนะครับก็คือรอยเกจค่อนข้างที่จะใหญ่ในหลายจุดนั่นเองเอาจริงคุณผู้ชมน่าจะเบื่อผมบ่นเรื่องนี้แล้วนะครับว่า เรื่องรอยเกตอะไรพวกนี้งั้นผมไม่พูดในจุดนี้มากแล้วกัน เอาเป็นว่ามาเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าแผลของมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากในหลายจุดนะครับ สำหรับในเรื่องคร่าวๆนะครับ เจ้า Plutine Gundam เนี่ยเป็นกันพลาจากภาค Build Metaverse นั่นเองนะครับ โดยมี Builder ก็คือ Hiroto Kuga ตัวเอกสุดหล่อจากภาค Build Diver Rerise นะครับผมใครชอบใครอวย พระเอกคนนี้เนี่ยก็ชื่นใจกันไปนะครับ ซึ่งในภาคนี้เนี่ยเขาก็โผล่มาโชว์ฝีมือแบบหล่อๆ ด้วยกันพลาสีดำรุ่นอัปเกรดของเขา Plutine Gundam นั่นเองนะครับ คือฮิโรโตะเนี่ยเขาอยากจะทดสอบประสิทธิภาพของ ecopla นะครับว่า มันมีขีดจำกัดมากแค่ไหนในการ battle นะ แถมซีนต่อสู้ของเขาในภาคนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าคนอื่นๆนะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุผลก็ได้ว่าทำไม Plutine Gundam เนี่ยของมันถึงได้หมดไปเร็วมากๆเลยนั่นเองนะ เพราะว่าคนดูน่าจะอินในความเท่ของมันนะครับผม โอเค เรามาดู detail ใกล้ๆกันนะครับสำหรับเจ้าคอกันดั้ม Mark 2นะ ซึ่งโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์อะไรนะครับ เพียงแต่ว่า เปลี่ยนจากสีโทนพระเอกให้กลายเป็นสีม่วงแบบทั้งตัวเลยนะครับ เพื่อเป็นการรองรับชุดเกราะ Pluto Armor ที่เป็นสีดำนั่นเองนะครับมันจะได้ดูเข้ากันนะ และก็ด้วยความที่กันพลาของตัวเอกคนอื่นๆ ภายในเรื่องเนี่ย สีของเขาจะไปในโทนสดใสสดใสกันซะหมดเลย ก็ทำให้จำเป็นต้องมีกันพลาสักตัวในเรื่องนะครับ ที่ เป็นสีโทนเข้มๆแบบนี้แหละเพื่อมา ถ่วงดุลกันภายในทีมนะครับ เรื่องของสีนะ ให้มันช่วย ส่งเสริมกันและกันในเรื่องของความโดดเด่นนะครับ ตามหลักการออกแบบที่ดีนะ โอเค เรามาดูในส่วนของจุดขยับกันบ้างนะครับ ซึ่งเจ้า Plutine Gundam ตัวนี้เนี่ยก็ไม่พ้นที่จะใช้พลาสติก PC ในการยึดตามข้อต่อนะหรือเรียกง่ายๆเนี่ยก็คือย้อมมาจากตัวเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแน่นนะแน่นแข็งแรงดีเลย เพียงแต่ว่า ถ้าเกิดคุณจับมันขยับดัดท่าเล่นบ่อยๆเนี่ยรับรองเดี๋ยวก็หลวมแน่นอนเลยนะครับ โอเค มาดูส่วนหัวก่อนเลย หัวก็ เงย ก้ม ประมาณนี้ หมุน ปึ๊บ ปึ๊บ หมุนได้โดยรอบเลยนะครับ ทีนี้เป็นส่วนไหล่นะครับ ตรงส่วนไหล่เนี่ยสามารถที่จะ ดึงให้ไหล่มันกว้างขึ้นได้แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย เพื่อเป็นการใช้ในการติดตั้งชุดเกราะ Pluto Armor นั่นเองนะครับเก็บเข้าไปปึ๊บปึ๊บ ไหล่ก็ ยกขึ้นได้ประมาณนี้นะครับ ถ้ายกเกินเนี่ยเดี๋ยว ball joint มันจะหลุดออกมาจาก PC นะ <laughs> หมุนขึ้นปึ๊บ หมุนลง ทีนี้ test แขนนะครับกางแขนขึ้นปึ๊บ ระดับนี้เลย หมุนแขน โอเคหมุนได้โดยรอบแน่นอยู่นะครับทีนี้พับแขน ปั๊บ โอ้พับได้เยอะนะเนี่ยพับได้ชิดขนาดนี้เลยนะครับโอเค ทีนี้ก็ส่วนของข้อมือนะครับข้อมือก็ขยับเอียงไปมาได้ หมุน ประมาณนี้นะครับโอเคทีนี้ตรงส่วนลำตัวนะครับลำตัวก็สามารถ เงยขึ้น อุ้ยหลุดเลย นี่ จะมีบอลจอยอันที่2นะครับซ่อนอยู่ตรงกลางด้วยประมาณนั้นก้มเงย โอเคหมุน ปึ๊บ หมุนได้โดยรอบอยู่นะครับ โอเคเรามาดูในส่วนขาบ้างนะครับโอ้โหขานี่แบบสั้นๆน่ารักเลยทีเดียว <laughs> โอเคกางขึ้นปั๊บ ได้ประมาณนี้นะครับกางเยอะกว่านี้เดี๋ยวหลุดโอเค พับลง เตะขึ้นปึ๊บ แบบนี้ เตะกลับ โอเค หมุนข้าง ปั๊บ ขยับได้ค่อนข้างอิสระนะครับสำหรับขาเพราะว่ามันไม่มีกระโปรงข้างกับกระโปรงหลังมาเกะกะนั่นเองนะ โอเคทีนี้ลองงอเข่านะครับงอ ปึ๊บ เหมือนจะสุดแค่นี้นะครับการงอเข่านะเพราะว่าขามันสั้นๆนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ ตรงส่วนของเท้า เท้าก็สามารถ ยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะครับผม ได้สุดขนาดนี้เลย โอเคแล้วก็จะมีเป็นบอลจอยตรงช่วงนี้อีกนะครับก็สามารถ เอียงไปมาได้ ดันมาข้างหน้าข้างหลังก็ได้เหมือนกันอย่างนี้นะครับ โอเค ข้อต่อโดยรวมของเจ้า Plutine Gundam ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอติดเกราะ Pluto Armor เข้ามาเนี่ยมันก็จะต้องพึ่งข้อต่อหลักๆของตัวคอกันดั้มอยู่ดีนะครับผมซึ่งก็ ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ แข็งแรงใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละด้วยความที่มันใช้ PC ยึดตามข้อต่อซะส่วนมากนะครับ ในอนาคตเนี่ยถ้าเล่นบ่อยๆก็ อาจจะหลวมได้นั่นเองนะสำหรับข้อต่อตัวนี้เนี่ยผมให้ว่า อยู่ในค่อนข้างดีแล้วกันโอเคเรามาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับโดยจะเป็นอาวุธของเจ้าคอกันดั้ม Mark 2ก่อนนั่นเองนะโดยอย่างแรกเนี่ยก็คือ ปืน beam spray gun นะครับผมก็เป็น อาวุธโจมตีประเภท beam ของเจ้าคอกันดั้มนะครับซึ่งก็ ใช้ในการโจมตีระยะไกลนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกับ beam rifle ทั่วๆไปนะ detail รายละเอียดตามชิ้นส่วนก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้มีกิมมิคลูกเล่นอะไรให้เล่นกันนะ ส่วนด้ามจับเนี่ยเวลาจะใช้ก็ เสียบเข้าไปที่มือของตัวกันพลาได้เลยนะครับต่อไปนะครับก็คือ beam saber 2เล่มนะครับผมก็เอาไปใช้ในการบวกระยะประชิดใช้ในการป้องกันตัวได้นะครับซึ่งก็ให้มาทั้งหมด2เล่มนะครับพร้อมกับเอฟเฟกต์สีแดงนะซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ย เขาจะให้มาทั้งหมด4เล่มเลยนะครับผมเป็นแบบยาวอีก2ซึ่งแบบยาวเนี่ยเขาจะ ใช้ตอนที่เป็นร่าง Plutine Gundam นะครับ สำหรับ Beam Saber เนี่ยเวลาจะเก็บนะครับก็ถอดเอฟเฟกต์ออกแล้วก็เอาไปติดตั้งไว้ที่ตรงแพ็คหลังของตัวกันพลาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับก็คือ Core Defensor นะครับหรือก็คือโล่ของเจ้าคอกันดั้มนั่นเองนะก็หลักๆก็ใช้ในการป้องกันการโจมตีของศัตรูได้ แต่ว่าหน้าที่จริงๆของมันเนี่ยมันจะช่วยในการแปลงร่างคอกันดั้มให้กลายเป็นร่างยานนะครับ Core Flyer Plus นั่นเองนะครับ ซึ่งร่างยานเนี่ยก็มีเอาไว้เพื่อ บินเดินทางระยะไกลหรือว่าเดินทางไปสนามรบนะครับผมประมาณนั้นนะสำหรับ Core Defensor Detail รายละเอียดตามชิ้นส่วนโล่เนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมด้านหลัง เวลาจะใช้งานเนี่ยเราก็พับเดือยไอ้แท่งๆนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาไปเสียบไว้ที่มือของตัวกันพลาได้เลยนะครับก็จะติดตั้งเป็นโล่แบบนี้นะคือแบบ ค่อนข้างที่จะหนักนะ ทำให้ตัวคอกันดั้มเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ไหวตลอดเลย เวลาเก็บนะครับก็เอาไปติดไว้ที่ข้างหลังของตัวคอกันดั้มนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นหางนะประมาณนั้นส่วนของแถมเหลือๆนะครับก็จะมีมือแบบกำหมัดอีกคู่หนึ่งแล้วก็เป็นมือแบบแบมือนะครับอันนี้ให้มาแค่ข้างเดียวนะเป็นมือฝั่งซ้ายนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมให้มาข้างเดียวนะครับน่าจะให้ข้างขวามาด้วยนะ โอเคเรามาดูในส่วนของกิมมิคลูกเล่นกันบ้างนะครับซึ่งกิมมิคแรกเนี่ยก็คือเจ้าคอกันดั้มนะครับมันสามารถที่จะแปลงร่างกลายเป็นยานได้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปแปลงร่างกันเลย ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับร่าง Core Fire Plus นะครับผมก็เป็นร่างยานของเจ้าคอกันดั้มนะซึ่งมองจากด้านบนเนี่ยก็ค่อนข้างดูดีเลยนะครับแต่ว่าพอกลับมาด้านล่างเนี่ยโอ้โหแบบ ดูแปลกทันทีเลยอ่ะ <laughs> ฉะนั้นเนี่ยคว่ำเอาไว้แบบนี้นะครับดูเท่กว่านะแล้วก็ ตรงที่ตูดนะครับก็สามารถอาจจะมีรูอยู่จะเอา Action Base เนี่ยมาเสียบแล้วก็จัดท่าเป็นแบบมันกำลังบินอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วก็มาถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับคือเราจะทำการรวมร่างคอกันดั้มเข้ากับพลูโตอาร์เมอร์นะครับให้ออกมาเป็นเจ้า Plutine Gundam นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปรวมร่างกันเลย โอเคผมก็ประกอบร่างกลายเป็นเจ้า Plutine Gundam เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ยผมบอกเลยนะมันดูแบบ ดูเท่ดูอลังการขึ้นมากๆเลยนะครับคือแบบเท่แบบสไตล์โหดๆเลยอ่ะเหมือนหุ่นยมทูตอะไรอย่างนั้นเลยนะ อ่ะดู detail ใกล้ๆกันนะครับตอนนี้เป็นร่าง Plutine เรียบร้อยแล้วนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดูสูงดูสมส่วนขึ้นมาทันทีนะจากร่างคอกันดั้มนะครับผมอันนี้ เป็นช่วงน่าจะเป็นปีกนะ โอเคด้านหลังปึ๊บ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ คือจริงๆเนี่ยด้านหลังเนี่ยตรงแพ็คหลังนะมันจะต้องติดไอ คอ defensor เข้าไปด้วยนะครับแบบนี้นะ เพียงแต่ว่าพอติดแล้วเนี่ย มันทำให้หุ่นหนักหลังมากเลยนะมันชอบที่จะหงายหลังอ่ะผมเลยแกะออกก่อนนะครับผม โอเค ก็โดยรวมถ้าใครชื่นชอบกันพลาที่มันมีดีไซน์แบบโหดๆเป็นสีดำๆแบบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะชอบเจ้า Plutine Gundam ตัวนี้นะครับ แต่มันก็มีข้อเสียนะครับที่ต้องแลกมากับร่างพลูไตเนี่ยก็คือ ข้อต่อของมันนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่ผมบอกว่ามันดีใช้ได้ใช่ไหมตอนนี้เนี่ย มันแย่แล้วนะเพราะว่ามันรับน้ำหนักชุดเกราะไม่ไหวนั่นเองนะครับที่ แย่ๆเลยเนี่ยก็คือในส่วนของช่วงเอวแล้วก็ช่วงของขานั่นเองนะครับ คือช่วงเอวเนี่ยแบบ ตอนแรกผมบอกมันแน่นๆใช่ไหมแต่พอแบบติดเกราะเข้าไปเนี่ย มันเริ่มแบบ เนี่ยหลุดได้ง่ายมากเลยนะ โอเคแล้วก็ช่วงขาเนี่ยตอนแรกกางขาได้ดีๆใช่ไหมตอนนี้นี่ เห็นไหม เห็นไหมนั่น เรียบร้อย เอาเป็นว่าที่ผมบอกว่าข้อต่อมันดีใช้ได้เนี่ยผมขอ กลับคำพูดแล้วกันเอาเป็นว่าข้อต่อของมันเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วนะคือแบบ พอรวมร่างแบบเกือบจะดีแล้วมาเสียเรื่องข้อต่อแล้วนะครับ เนี่ยช่วงขาเนี่ยลื่นเลย เนี่ย งอเข่าก็แบบลื่นช่วงเท้าก็ลื่น เนี่ย เซ็งเลยอะ เนี่ยแล้วเพราะว่าตรงข้อเข่าของมันลื่นแบบนี้เนี่ยทำให้พอติดไอ้คอ defensor เข้าไปที่หลังเนี่ยมันย้อยมันเอียงอย่างนี้ไงรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับผมก็ แย่เลย อันนี้เกินคาดนะเนี่ยคือตอนแรกแบบจะให้คะแนนแบบดีๆแล้วนะพอติดเกราะเข้าไปแบบโอ้โหข้อต่อแบบไปหมดเลย โอเคเรามาดูในส่วนของอาวุธในร่าง Plutine Gundam กันบ้างนะครับ อาวุธอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือ Infortune Sizer นะครับซึ่งก็เป็นเคียวแบบยาวๆแบบนี้เลยนะครับเวลาจะใช้งานเนี่ยก็ พับใบมีดมันออกมา แบบนี้เลย ก็สามารถใช้ในการโจมตีระยะประชิดใช้ในการตัดคอศัตรูนะครับอารมณ์เหมือนกับเป็นยมทูตโหดๆเลย ซึ่งใช้เคียวแบบนี้เนี่ยนึกถึงกันดั้มเดไซกับ Forbidden Gundam เลยนะครับ แล้วก็ใบมีดเคียวในการ์ตูนเนี่ยจริงๆมันจะสามารถ เร่งประสิทธิภาพให้ใบมีดมันเป็นสีฟ้าๆได้นะครับแบบในการ์ตูนนะแต่ว่า พอเป็นกันพลาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้เป็น part ใสๆสีฟ้ามาแต่อย่างใดนะครับผมน่าเสียดายนะ ก็เวลาจะใช้งานนะครับก็ ติดตั้งเข้าไปที่มือของตัวกันพลาได้เลยนะครับหรือว่าเวลาจะเก็บเนี่ยก็ พับมันปุ๊บ แล้วก็ เอาไปติดไว้ที่ตรงแพ็คหลังได้เลยนะแล้วก็อาวุธอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ Break Roll Feather นะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนกับกรงเล็บ2ข้างนะที่ตอนแรกเนี่ยจะถูกติดตั้งไว้ตรงไหล่ของตัว Plutine Gundam นะครับผมแล้วก็ จะมีลูกเล่นในการใช้ไอเดือยตรงนี้เนี่ยมาติดไว้ที่ ตรงข้อศอกของมันได้นะครับก็จะเหมือนกับเป็นการใช้งานกรงเล็บนะประมาณนั้น แล้วก็ไอ้เจ้า Break Roll Feather เนี่ยมันจะมีกิมมิคอีกอย่างนะครับก็คือมันสามารถพับ ปึ๊บ ไม่ใช่ด้านนี้ด้านนี้โอเค มันก็จะทำหน้าที่เสมือนกับเป็นคล้ายๆ funnel นะครับสามารถหมุนควงเป็นใบพัดนะแล้วก็ พุ่งไปโจมตีศัตรูได้เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าใช้งานได้หลากหลายมากๆเลย โอเคคราวนี้เราก็จะมาลองวัดความสูงกันดูนะครับว่าเจ้า Plutine Gundam เนี่ยมันสูงขนาดไหนนะครับ โอเค ความสูงก็ ถ้าถึงเขาก็ประมาณ 13.5 เซนนะครับผมแต่ว่าถ้าเอาจนถึงไอ้แหลมๆข้างบนตรงไหล่ของมันเนี่ย ก็จะประมาณ 15 เซนนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปเทียบกับตัวอื่นกันเลยนะครับ SDCS F คุโนอิจิไค Entry Gate Lah Gundam Entry Gate Build Strike Exceed Galaxy High Grade Gundam Double O Diver Arc High Grade Shin Burning Gundam โอเคเรามาดูในส่วนของข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อดีอย่างแรกเลยนะครับก็คือความเท่ความโหดของมันนั่นเองนะครับด้วยความที่มันมาในโทนแบบ สีดำๆสีเข้มๆแบบนี้แล้วก็ถือเคียวแบบยมทูตอีกเนี่ยโอ้โหแม่งโคตรเท่เลยว่ะใครชอบกันพลาแนวนี้เนี่ยรับรองถูกใจแน่นอนขนาดผมเองยังชอบเลยนะอีกอย่างผมเนี่ยไม่ค่อยจะมีกันพลาที่มันเป็นสีโทนแบบนี้สักเท่าไหร่นะถ้าไม่รวมเดซไซส์หรือว่าบัญชีนอนนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยพออยู่บนชั้นวางในตู้ของผมเนี่ยก็ดูค่อนข้างโดดเด่นเลยส่วนในเรื่องการประกอบนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าประกอบได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับแถมต่อสนุกด้วยนะเพราะว่ามันมีเป็นตัวโครงในที่เป็นคอกันดั้มแล้วก็ได้ประกอบชุดเกราะด้วย คือแบบรีบๆเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและเจ้าตัวนี้นะครับโดดเด่นด้วยกิมมิคลูกเล่นที่ค่อนข้างหลากหลายเลยนะครับคือมีทั้งเป็นร่างคอกันดั้มเป็นร่างยานแล้วก็เป็นร่าง Plutine Gundam นะครับผมใครชอบร่างไหนเนี่ยก็สามารถไปสลับเปลี่ยนเล่นได้เลยตามต้องการนะครับ และข้อดีอย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเจ้ากันพลาตัวนี้นะครับมันเป็น ecopla นั่นเองนะครับก็คือกันพลาที่ผลิตมาจากพลาสติกรีไซเคิลนั่นเองนะครับทาง Bandai เนี่ยเขาเอาไอ้พวก แผงเหลือๆของเราไปย่อยสลายแล้วก็จับมาหล่อเป็นกันพลาตัวใหม่นะเป็นการหมุนเวียนทรัพยากรนะครับไม่ให้ มันสิ้นเปลืองไปโดยเปล่าประโยชน์ก็ถือเป็นการช่วยลดโลกร้อนที่ดีเลยนะครับแต่ประเด็นคือพอรีไซเคิลมาแล้วเนี่ย แม่งขายราคาแพงกว่าตัวปกติซะอีกนะครับคือแบบคุณช่วยทำราคาให้มัน ถูกๆลงหน่อยได้ไหมคือแบบผมก็อยากได้นะ ecopla เนี่ยแต่แบบโอ้ขายโคตรแพงเลยว่ะ โอเคทีนี้พูดถึงข้อเสียกันบ้างนะครับสำหรับข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับก็คือรอยเกตตามชิ้นส่วนของมันนะครับซึ่งค่อนข้างใหญ่มากเลยนั่นเองนะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยยังมีที่ดีอยู่ก็คือ พลาสติกของมันนะครับค่อนข้างที่จะเนียนแล้วก็นุ่มนะเวลาเราใช้ art knife เนี่ยเฉือนรอยแผลเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายสบายมือมากเลยนะครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะดีหน่อยดีกว่าตัวเก่าๆนะครับที่พลาสติกมันแบบแข็งมากเนี่ยเวลาเฉือนเนี่ยมันก็จะ ค่อนข้างเจ็บมือนะครับและข้อเสียอย่างสุดท้ายนะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสที่สุดของมันเลยนะครับก็คือ ข้อต่อของมัน อ่อนแรงนั่นเองนะครับคือตอนเป็นคอกันดั้มเนี่ยข้อต่อมันก็ยังพอโอเคนะครับแต่ว่าพอรวมร่างเป็นพลูไตแล้วเนี่ยโอ้โห ปัญหาเกิดเลยนะครับคือแบบ ทั้งช่วงเอวช่วงไหล่แล้วก็ช่วงขาเนี่ยโอ้โหข้อต่อเริ่มจะหลวมนะครับแล้วหนักสุดเลยก็คือไอ้ช่วงขานี่แหละช่วงเข่าช่วงเท้าเนี่ยเวลาเราผมจับมันดัดท่าเนี่ยมันจะชอบแบบหลวมๆแล้วก็มีหลุดด้วยนะบางทีเนี่ยคือ ปกติผมจะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องข้อต่อกันพลามากนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ย ผมให้เลยว่า ข้อต่อของมันค่อนข้างที่จะไม่ดีเอาซะเลยสำหรับคะแนนนะครับที่ผมจะให้กับพลูไตกันดั้มตัวนี้นะครับก็คือ 7 คะแนนนะครับผม สรุปนะครับสำหรับ High Grade Plutine Gundam ตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นกันพลายตัวที่ผมรู้สึกว่ามันมีกิมมิคลูกเล่นค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับทั้งมีเป็นคอกันดั้มแล้วก็แปลงเป็นยานแล้วก็ประกอบร่างเป็น Plutine Gundam อีกทีนะครับแล้วก็สีสันของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเท่แล้วก็ดูดำ แบบโหดๆอ่ะใครชอบกันพลาที่มันดีไซน์โหดๆแบบยมทูตอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะชอบนะครับ แต่จุดที่ผมรู้สึกเสียดายที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ ข้อต่อของมันนั่นเองนะครับคือแบบ พอประกอบเป็นพลูไตแล้วเนี่ยจับมาประกอบร่างจับมาจัดท่าเล่นเนี่ยโอ้โหแบบหงุดหงิดแน่นอนอ่ะคือผมยังหงุดหงิดเลยนะ ก็ทางที่ดีที่สุดนะครับก็คือ โพสท่าเท่ๆแล้ว ให้มันตั้งโชว์อยู่อย่างนั้นอ่ะแบบไม่ต้องไปขยับอะไรมันแล้วนะครับน่าจะดีที่สุดนะ ส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าพลูไตเนี่ยผม pre-order มาที่705 บาทนะครับผม คือแบบ พวกซีรีส์ High Grade ของ Metaverse เนี่ยมันอัพราคากันแบบสนุกสนานเลยนะครับ จากตอนแรกที่มันแค่400 500เนี่ยพอเป็นร่างใหม่เนี่ยขึ้นมา700กันหมดเลยคือแบบแพงมากผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าคุณ เก็บพวกกันพลาที่เป็นของฮิโรโตะอยู่แล้วเนี่ยจะเก็บเจ้า Plutine ตัวนี้เข้าไปด้วยก็ ไม่เป็นไรนะครับจะได้ครบเซตเลยนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิว Plutine Gundam ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการจบ2ตัวใหม่ประจำเดือนธันวานี้แล้วนะครับผมสำหรับซีรีส์ Metaverse นะที่ยังเหลือเนี่ยก็จะเป็นตัว Amazing Barbatos แล้วก็ไอตัวบอสใหญ่อะชื่ออะไรผมจำไม่ได้นะแต่ว่า มัน ตัวค่อนข้างอลังการอะราคามันเลยสูงมากนะครับผมเลยยังไม่แน่ใจว่า จะซื้อมารีวิวดีไหมนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้า สินค้าจริงมันออกเมื่อไหร่เนี่ยแล้วผมรู้สึกว่ามันอยากได้ว่ะเดี๋ยวผมอาจจะซื้อมารีวิวนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้ผมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะครับ